นะฮะ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ ทางคลื่นวิทยุ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สกลนครนะครับแล้วก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ทาง Facebook นะฮะไลฟ์สด นะครับทางไลฟ์สดด้วย วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ผมเข้ามาจัดรายการด้วยความดีใจนะฮะเมื่อกี้รถเสียฮะ พอ อะไรนะ ไลฟ์สด เรื่องประกาศของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ คัดแข็งเลยครับไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไรครับ รถเสียอยู่ข้างทางก็เลยทิ้งรถไว้พอทิ้งรถไว้ก็ให้น้องเขาไปช่วยรับนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวดี อีกข่าวหนึ่งที่ผมรอคอยมา2 วันแล้วนะครับหลายๆท่านก็คงจะรอเหมือนผม นะครับขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะแทรกเกี่ยวกับเรื่องของการจัดรายการวิทยุสักนิดนึง นะครับนั่นก็คือวันนี้มีประกาศของทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร นะครับในการยืนยันออกมาแล้วนะครับยืนยันออกมาเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นะฮะว่า บุคคลที่ไปออกอากาศรายการทีวีช่องหนึ่ง ซึ่งยืนยันว่าตนเองเป็นตัวแทนของวัดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยปริยายก็ช่าง นะครับแล้วก็ยังมีการยืนยันว่าเป็นหลานนะครับ เขาบอกเขาเป็นหลานวันนี้วัดได้ชี้แจงออกมาชัดเจน เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ท่านที่ดูทางไลฟ์สดเสียงชัดไหมฮะ นะครับสวัสดีครับคุณ ยุพานะครับคุณสวัสดิ์นะฮะ สวัสดิ์นะครับช่วยตอบนิดนึงนะว่าเสียงชัดไหมครับ นะครับถ้าเสียงชัดผมจะได้รู้ว่าเสียงมันชัดจะได้ดำเนินรายการต่อไป นะครับ <coughs> เสียงชัดไหมครับคุณดวงพร เสียงชัดไหมครับท่านผู้ชมทาง Facebook ชัดไหมฮะ นะครับชัดไหม เดี๋ยวขอตั้งหลักสักนิดนึงนะฮะแหมวิ่งเข้ามาครับเมื่อกี้ รถเสียครับกลัวเข้ารายการไม่ทัน นะครับเสียงชัดไหมครับภาพหาย เลยครับ เอาใหม่เห็นไหมครับเห็นผมไหมทุกท่าน เห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเสียงชัดนะครับขอบคุณคุณ ครูต้อยด้วยนะครับ ชัดเจนภาพมีไหมครับภาพมี นะครับอ่ะพูดต่อ วันโอ้ดูเหงื่อเลยครับวิ่งเข้ามาครับกลัววิ่งเข้ารายการไม่ทันดูเหงื่อเลยครับรถเสียกลางทางครับเมื่อกี้ นะครับ ความสงสัย นะครับความกังขา แล้วก็มีการออกสื่อต่างๆมากมายสารพัด นะครับรวมทั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็มาพูด นะครับคนที่ไม่มีอำนาจหน้าที่ก็มาพูด วันนี้ชัดเจนครับทางวัดซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง แล้วก็เป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงโดยคณะกรรมการของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกได้ยืนยันออกมาเป็นทางการแล้วนะครับ ยืนยันออกมาเป็นทางการแล้วว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางวัดไม่ว่าจะเป็นทางนิตินัย หรือทางพฤตินัยไม่ว่าจะเป็นทางสายเลือดตามที่เขากล่าวอ้าง นะครับเคลียร์ นะครับแล้วที่บอกว่าทนายสมเกียรติไปถูกท่านพระเดชพระคุณ เจ้าคุณปู่ไล่ออกมาไม่ได้พบนะฮะ ทนวยคนนี้ฝากไปบอกนะครับ ว่าไปดูเอาครับท่านมีความเมตตากับลูกศิษย์ทุกคนแหละครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับคือผมไม่เคยเดินทางไปลงหล่ออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่อ้างว่าทนวย ไปลงหล่อนะฮะเดี๋ยวจะโดน บอกลงหล่อว่าเดี๋ยวจะโดนข้อหา ผิดสัญญาจ้างทำของอะไรพวกนั้นนะฮะฟอกเงินนะฮะเลอะเทอะไปกันใหญ่ นะครับทนายคนนี้ไม่มีทางที่จะทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับเพราะว่าผมรู้ตัวเองดีครับว่าการเป็นทนายความแล้วไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายจะโดน ศาลลงโทษมากกว่าคนธรรมดาหลายเท่า นะฮะ มีคนถามว่าประกาศแล้วยังจะยังไงต่อก็ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายครับ เห็นได้ยินข่าวแวบๆนะครับว่าจะไปออก episode 3ครับ ได้ยินข่าวครับว่าจะไปออกครั้งที่3อีกครับ ขอเถอะครับพอได้แล้วครับน้อง นะพอแล้วครับ นะครับยุติได้แล้วครับอย่าเอาปัญหากลับไปที่ทางวัดอีกเลยครับรายการ ที่จะเชิญไปก็พิจารณากันเอาเองนะครับ เวลากระแสสังคมต่างๆกระแทกเข้าไปที่รายการท่านท่านรับเละนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากท่านคิดว่าการเชิญบุคคลที่เป็นคนที่พูดไม่จริงเนี่ยไปออกอากาศเนี่ยนะครับ ผมว่าสื่อของท่านเป็นสื่อที่ไร้คุณภาพอย่างยิ่งที่สุด นะครับวันนี้ทางรายการอาจจะต้องออกมาออกอากาศในการขอโทษนะครับขอโทษวัดนะไม่ต้องมาขอโทษผมนะ ต้องขอโทษไปยังวัดขอโทษไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ ขอโทษไปยังพี่น้องประชาชนที่พิษณุโลก ขอโทษไปยังประชาชนพี่น้องทั้งประเทศ นะครับ วันนี้ คุณจะมีพื้นที่คุณยืนอยู่ในสังคมหรือไม่ผมยังไม่รู้เลย นะครับ ผมก็พูดหลายครั้งแล้วครับว่าผมจะสู้กับคุณด้วยความจริง